สวัสดีคุณผู้ชม TNN World นะครับ วันนี้ณนนท์จะพาคุณผู้ชมมาดูเทศกาลโฮลีบวกกับสงกรานต์ซึ่งจัดโดยที่นี่เลยครับ หอการค้าไทยอินเดีย บรรยากาศจะเป็นยังไงผสมผสานเทศกาลทั้งสองชาติเนี่ยออกมาเป็นรูปแบบไหน เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูกันเลยครับ
สายน้ำและแสงแดดฤดูร้อนเนี่ยถือว่าเป็นสัญญาณของเทศกาลสงกรานต์ ซึ่งสงกรานต์เนี่ยแปลว่าการเปลี่ยนผ่านของดวงดาวนะครับ นั่นก็คือดวงอาทิตย์เคลื่อนเข้าสู่ราศีเมษเนี่ยถือว่าเป็นวาระขึ้นปีใหม่ของสังคมไทยกลางเดือนเมษายน วัฒนธรรมเฉลิมฉลองส่งท้ายปีเก่าก็เกิดขึ้นในอินเดียเช่นเดียวกัน ชื่อเทศกาลโฮลี ในช่วงแรมหนึ่งค่ำเดือนสี่ ราวเดือนมีนาคมที่ผ่านมา หอการค้าไทยอินเดียจึงถือเอาโอกาสนี้ครับจัดกิจกรรมโฮลีสงกรานต์เพื่อผสานวัฒนธรรมเฉลิมฉลองปีใหม่ท้องถิ่นของอินเดียกับไทยไว้ด้วยกัน
Thai people celebrate uh, Songkran, we celebrate Holi, and both uh, festivals in nature are same. So we thought that let's combine together Holi and Songkran. So the purpose of this event is to develop a cultural relation between India and Thailand. We should learn from each other about Thailand, about India tradition, about Thai tradition, and try to mix each other.
That, that is a nice thing to two nations, but people are one people. We are all one people, one family. Like in Sanskrit we say, Vasudeva Kutumbakam. Whole world is one family. So this is our Mula mantra of uh, our uh, philosophy.
ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันก็จะสะท้อนผ่านการสรงน้ำพระพุทธรูป สรงน้ำพระพิฆเนศ ก่อนรดน้ำดำหัวอวยพรผู้ใหญ่ชาวอินเดียและชาวไทย ท่ามกลางเสียงเพลงบรรเลงดนตรีไทยครับ
เมื่อกี้ก็ไปรดน้ำดำหัวมาแล้วนะครับ นี่ดอกไม้เต็มเลย นะฮะ แล้วก็ แก้มเริ่มเหลืองแล้วคาดว่าจะมีอีกหลายสีเดี๋ยวตามไปดูบรรยากาศกันครับ
ที่น่าสนใจกว่านั้นก็คืออาหารต้นตำรับของอินเดีย ทั้งคาวทั้งหวานยกมาเปิดครัวและเชื้อเชิญให้ทุกคนได้ลิ้มลองกันในงานเลยครับ
ครับแล้วภายในงานก็มีอาหารขายด้วยนะเนี่ยของอินเดียนะครับ ทอดกันสดๆเลยนะครับ แล้วก็ มากมายหลายแบบทั้งแกงทั้งทอดผัดเต็มไปหมดเลยน่ากินนะครับ
จนกระทั่งผมมาเจอกับร้านหนึ่งที่ปรุงอาหารออกมาน่ากินมากๆ เชฟคนนี้เขาชื่อศรัทธาครับ เธอเป็นเจ้าของธุรกิจอาหารมังสวิรัติแบบโฮมเมดฟิวชั่นด้วยวัตถุดิบสดๆ กับเครื่องเทศจัดจ้าน ผมเลยลองลิ้มรสถั่วเหลืองทอดเป็นก้อนกลมชื่อเมนูว่ามุงดาวปาโกรัส
โอ้ยนี่ของเด็ดเลย อันนี้ซอสผักชีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ซอสมะขามหวานหวาน
อ่าซอสมะขาม
หวานเปรี้ยว อ่า โอเค
อร่อยมาก ร้อน ทอดใหม่ๆเลยครับ
อ่า
กรอบมีความเป็นแบบถั่วเหลือง แล้วก็ใส่ เป็นซอสผักชีนะครับ
อือหือ
แล้วก็ ซอสมะขามด้วย คือหลายรสชาติอะมันมีทั้งแบบ
อืม
หวาน แล้วก็เปรี้ยวก็มีนะครับ ผมว่าอาหารอินเดียเป็นอะไรที่แบบว่าคนไทยกินได้
โอเค
แน่นอนว่าสิ่งที่ขาดไม่ได้ในเทศกาลโฮลีก็คือผงสีหลากหลายซึ่งบ่งบอกถึงการสิ้นสุดของฤดูหนาวแล้วก็เข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิที่มีสีสันนั่นเองครับ การสาดผงสีใส่กันพร้อมกับกล่าวว่า Happy Holi จึงเป็นความเชื่อว่าเป็นการปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายชำระล้างสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากจิตใจเทศกาลซึ่งมีพื้นเพความเชื่อฮินดูนี้จึงมักจัดในอินเดียและเนปาลเป็นหลักนะครับแต่ก็มีชาวฮินดูกลุ่มน้อยด้วยในบังกลาเทศแล้วก็ปากีสถานที่เฉลิมฉลองเช่นเดียวกันตลอดจนประชากรอินเดียพลัดถิ่นอย่างในมาเลเซียแอฟริกาใต้สหราชอาณาจักรสหรัฐอเมริกาฟิจิรวมถึงไทยซึ่งอยู่ที่นี่ด้วย
และนี่คือทั้งหมดของบรรยากาศเทศกาลโฮลีของอินเดียผสมกับเทศกาลสงกรานต์ของไทยนะครับ จัดขึ้นที่หอการค้าไทยอินเดีย หลากหลายความสนุกสนานเกิดขึ้นทั้งแสงสีเสียง โฟมน้ำอาหารเครื่องดื่มเรียกว่าครบมากจริงๆสาดต่อไม่รอแล้วนะ ผมณัฐนนท์เจริญชัยทีมข่าว TNN World รายงานครับ